ข้อดีของสิ่งที่เรามี KPB คืออะไรคะเรามี community ช่วยเราผ่านพ้นช่วง ระยะแรกที่เรามาอยู่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ suffer มากค่ะเพราะเรามาถึงโลกใหม่
ค่ะ
สังคมใหม่
ค่ะ
ยิ่งมาคนเดียวนี่ยิ่ง suffer เลยค่ะแบบไม่รู้จะเอายังไงดีซึ่งมันมีหลายคนนะคะที่ตัดสินใจย้ายประเทศเข้ามาแล้วกลับไปเลยอะค่ะเพราะว่าเขาปรับตัวไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งการที่หนูมีพี่เกดอะค่ะกับพี่นีน่าช่วยมากๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเรามีใครสักคนเราไว้คุยเวลาที่เราแบบ ท้อแท้ไม่รู้จะไปทางไหนอะมันต้องมีใครสักคนต้องมี community คอยรองรับเราค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นจำเป็นมากเลยค่ะถ้ามาเนี่ย สิ่งที่เราเจอนี่คืออย่างแรกเราจะตั้งคำถามกับตัวเองว่ามาทำไม <chuckles> มาทำไมอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็เลยคิดว่าถ้าทุกคนมาจะต้องเจอสิ่งนี้ค่ะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยค่ะแต่ถ้าเราผ่านช่วงการปรับตัวไปได้แล้วทุกอย่างจะ
อา
อย่างที่บอกค่ะอเมริกาเป็นประเทศที่เจริญมากๆนะคะแล้วก็ มันมีโอกาสอะค่ะคือถ้าเราอยู่ประเทศไทยเนี่ย แต่ละคนอาจจะมีโอกาสไม่เท่ากันใช่ไหมแต่อยู่อเมริกาถ้าเราขยัน เรา เรียนรู้อะค่ะยังไงเราก็ ไปได้ดีแน่นอนทุกคนค่ะคือโอกาสมันมีประตูมันมีโอกาสอยู่ทุกที่ทุกหนแห่งอะค่ะ